สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอ เหรียญหลวงพ่อแช่ม อินทโชโต วัดตาก้อง จังหวัดนครปฐม เป็นเหรียญรูปเหมือนหลวงพ่อแช่มรุ่นแรก พิมพ์หูเดียวสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2484 หรือจะเรียกว่าเหรียญพัดพุทธาล มีพุทธคุณทางด้านคงกระพันชาตรีและคุ้มครองป้องกันภัยอันตรายต่างๆ